คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องการใช้ Microsoft Copilot นะคะสำหรับการ summarize วิดีโอ การสรุปวิดีโอนะคะ มันจะมีหลายๆวิดีโอเนาะที่มันอาจจะความยาวมากเกินไป เป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมง หรือแบบ 30 นาทีที่เราไม่มีเวลาที่จะดูแล้วนะคะ แต่เราต้องการได้ข้อมูลอะไรบางอย่างในเนื้อหาของวิดีโอ เราก็สามารถจะใช้ตัว Copilot for Web นะคะในการสรุป วิดีโอว่ามีประเด็นอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองมาดูวิดีโอสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ วิดีโอนี้มีความยาว 18 นาทีเนาะ เรากำลัง เตรียมสไลด์ในการสอนเรื่องการสร้าง รูปนะคะใน Microsoft Copilot เราอยากรู้ข้อมูลแต่เราไม่มีเวลาดูแล้วนะคะ เราก็สามารถจะเปิดไปที่วิดีโอนั้นๆนะคะ ที่เราต้องการสรุป เปิดไปวิดีโอนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ถ้าเราใช้ตัว Microsoft Edge นะคะ เราจะเจอสัญลักษณ์ Copilot นะคะ ที่อยู่มุมบนนะคะ มุมข้างบนขวามือตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ พอกดคลิกเข้าไปเขาก็จะไปเชื่อมต่อกับMicrosoft Copilot for Web นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถเข้าไปที่ Microsoft copilot.microsoft.com ได้นะคะ แต่มันก็จะมีฝังอยู่ใน Microsoft Edge ทุกหน้านะคะ เพิ่มเติม เราเปิด New Chat มาใหม่นะคะ New Chat เราถามเกี่ยวกับวิดีโอนี้สักนิดหนึ่งเราอยากรู้อะไรดี ตั้งคำถาม ถ้าสมมุติว่าเราอยากให้เขาช่วยสรุป ประเด็น สำคัญของวิดีโอนี้ให้หน่อยค่ะ ช่วยสรุปประเด็นสำคัญ มีประเด็นอะไรบ้างที่เขาพูดในคลิปวิดีโอนี้ ค่ะ วิดีโอนี้เป็นตอนที่ 2 ของซีรีส์เกี่ยวกับ Microsoft Copilot นะคะ โดย Microsoft Thailand ในวิดีโอนี้จะมีการสาธิตและก็อธิบายการใช้งาน Copilot ในการสร้างเอกสารจัดงานจัดข้อมูลนะคะ การทำงานเป็นทีม และก็แนะนำฟีเจอร์ต่างๆ อยากรู้ว่า วิดีโอนี้ ลองดูว่าเขาจะตอบได้ไหมคะ วิดีโอนี้บรรยายโดยใครคะ บรรยายโดยใคร วิดีโอนี้บรรยายจากทีมงาน Microsoft Thailand แต่เขาไม่ได้ระบุชื่อใครนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราลองถามเขาหน่อยนะคะว่าประเด็นสำคัญในคลิปวิดีโอนี้ มีอะไรบ้าง วิดีโอบอกเขาก่อนนะคะ วิดีโอ นี้คืออะไร วิดีโอนี้คือ วิดีโอการสร้างรูปด้วย Microsoft Copilot นะคะ อยากทราบว่า ถ้าเรา จะ สร้างภาพมี ขั้นตอนอย่างไรบ้างคะ อย่างไรบ้างคะ ในคลิปนี้นะคะ เขาจะบอกถึงการสร้างภาพด้วย Microsoft Copilot มีขั้นตอนเหล่านี้นะคะ 1 โอ้ มาเป็น step แบบละเอียดเลยนะคะ 1 เปิด Microsoft Copilot เลย ตั้งแต่เปิด Microsoft Copilot แล้วก็เลือกฟังก์ชันการสร้างภาพใส่คำอธิบายหรือใส่ prompt นะคะ กดปุ่มสร้างภาพตรวจสอบและก็บันทึกมีขั้นตอนละเอียดเลย เดี๋ยวลองถามเข้าไปอีกนะคะ ในวิดีโอนี้ ยกตัวอย่างการสร้าง prompt อย่างไรคะ ช่วย พิมพ์ prompt ให้หน่อยค่ะ เขายกตัวอย่างในการสร้าง prompt เขายังไง เราอยากเห็น prompt นะคะ ภาพวาดของทิวทัศน์ภูเขาในฤดูใบไม้ร่วง ภาพวาดของแมวสีขาวนั่งอยู่บนโซฟาสีแดง ถ้าเกิดว่า ถามต่อนะคะ ถ้า อยากสร้างภาพ อวตาร ต้องทำอย่างไรคะ เขามีสาธิตในวิดีโอนี้หรือเปล่า ลองถามหน่อย ในวิดีโอนี้นะคะ สาธิตการสร้างภาพอวตารด้วย Microsoft Copilot นะคะ สามารถทำได้ดังนี้ อ๋อ มันก็บอก step เหมือนเดิมนะคะ ใส่คำอธิบาย ใน step การใส่คำอธิบายของการสร้างภาพนะคะ เขายกตัวอย่างมาให้เรานะคะ ภาพอวตารของผู้หญิงผมยาวสีดำใส่เสื้อสีฟ้า ตัวนี้เขาก็แค่ยกตัวอย่างมาเนาะ เขาไม่ได้ให้ prompt ของเขามานะคะ เขา ให้ prompt สำหรับ การสร้างภาพ อวตาร ไหมคะ เราอยากรู้อะไรเราถามเขาไปได้เลยนะคะ อย่างส่วนตัวแล้วคาดหวังว่าคนที่บรรยายเนี่ยน่าจะให้ prompt ในการสร้างอวตารมาเนาะ แต่เราไม่อยากคลิกเข้าไปดู ลองถามเขาเลย เขาให้ได้หรือเปล่า ภาพอวตารของผู้ชายใส่แว่นใส่เสื้อเชิ้ตสีขาว อ๋อ เขาแค่ยกตัวอย่างมานะคะ แล้วก็ วิธีการดาวน์โหลด วิธีการดาวน์โหลด เราสามารถทำได้อย่างไรคะลองถามดูว่าเราจะดาวน์โหลดได้ยังไง สร้างภาพตรวจสอบ โอเค ถ้าเป็น step อะไรแบบนี้นะคะ step คือเราต้องดูภาพประกอบด้วย เราถึงจะเข้าใจเนาะ ถ้าเขาให้แค่ข้อความมาเราอาจจะ ไม่สามารถทำตามได้ ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็นวิดีโอเกี่ยวกับการบรรยายของคุณสัตยานะคะ ในงาน Microsoft Ignite 2024 นะคะ เขาบรรยายนานมากๆค่ะ 1 ชั่วโมง 16 นาที 19 วินาทีนะคะ ซึ่งตัวเองไม่เคยดูวิดีโอนี้นะคะ ไม่รู้ว่าไองานนี้เขาพูดถึงอะไรบ้างจริงๆเลย แต่อยากรู้ว่าเขาพูดเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ มีรายละเอียดยังไง เดี๋ยวลองใช้ตัว Copilot นะคะ ช่วยถามนะคะว่าเขาพูดเรื่องอะไรบ้าง เราก็ไปที่ Copilot นะคะ มุมบนขวามือนะคะ ถ้าเราใช้ Microsoft Edge เราจะเจอสัญลักษณ์ตัวนี้ แล้วเราก็อาจจะ New Chat นะคะ ถ้าใครคุยแชทเก่าอยู่นะคะ ก็กดที่ New Chat Start New Chat นะคะ แล้วก็เริ่มคุยกับเขาได้เลยบอกเขาว่าช่วยสรุปวิดีโอนี้ให้หน่อยค่ะ ว่าเขาพูดถึงประเด็นอะไรบ้าง เป็นการบรรยายในงานอะไรลองนะคะ วิดีโอนี้เป็นการบรรยายของคุณสัตยานะคะ ในงาน Microsoft Ignite 2024 นะคะ ซึ่งเป็นงานประชุมใหญ่ที่จัดขึ้นโดย Microsoft เพื่อแสดงนวัตกรรมและเทคโนโลยีการบรรยายมีหลายประเด็นนะคะ ในการพัฒนา AI การปรับปรุงความปลอดภัยของคลาวด์นี่คือประเด็นต่างๆนะคะ เดี๋ยวลองถามเข้าไปลึกกว่านี้หน่อยลองถามเข้าไปลึกหน่อยว่าการพัฒนา AI ที่เขาบรรยาย พูดถึงประเด็นไหนบ้างคะ มีรายละเอียดอย่างไร ลองดู ในการบรรยายของคุณสัตยานะคะที่งาน Microsoft เนี่ยเขาพูดถึงประเด็นที่เกี่ยวกับการพัฒนา AI หลายหลายประการนะคะเขาบอกว่าหลายประการ มีพูดถึงสามเรื่องเลย ถ้าสมมุติเราอยากฟังตรงนั้นเพิ่มเติมเนาะประเด็นที่เกี่ยวกับการพัฒนา AI อยากรู้ว่าหัวข้อนี้เขาพูดใน นาทีที่เท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ เราสามารถถามเขาได้นะคะว่าไอ้จุดเนี้ยประเด็นเนี้ยเขาพูดเวลาที่เท่าไหร่เราเผื่อเราอยากจะเข้าไปดูอยากไปฟังรายละเอียดจริงๆนะคะ เขาสามารถบอกเราได้ถึงขนาดนี้นะคะ สมมุติงานมี 1 ชั่วโมงกว่า แต่เราสนใจประเด็นนี้ประเด็นเดียวเนาะมันน่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้ที่เกิดขึ้นกับหลายๆคนเนาะที่เราอยากดูแค่ประเด็นนี้ประเด็นเดียว ปกติเราก็ต้องแบบเลื่อนหาใช่ไหมคะว่าเขาพูดตรงนี้เมื่อไหร่ หรือ ตัวเองเคยเจอปัญหานี้ บ่อยๆนะคะ ตอนที่แบบเตรียมการสอนเนาะเป็นคนที่สอนวิชา พัฒนาเกม แต่ตัวเองไม่เคยเรียนโปรแกรมที่ทำเกมเลย เราต้องไปนั่งดูคลิปนั้นนะคะ ยาว 6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมง การที่เราแค่อยากรู้เรื่องนั้นเรื่องเดียวเนี่ย เราต้องนั่งดูแล้วก็แบบเหมือนตึ๊กๆๆไปเรื่อยๆ เรารู้สึกว่ามันเป็นการเสียเวลามากๆ ใช้พลังงานมากๆนะคะ การที่เราจะศึกษาเรื่องอะไร แต่ตอนเนี้ย พอมี AI ปุ๊บ เวลาที่เราดูเนี่ย เราสามารถจะ search ค้นหาถาม AI ว่าฉันสนใจหัวข้อนี้หัวข้อเดียว ฉันจะไปดูที่นาทีที่เท่าไหร่ มันก็สามารถจะ บอกเราได้นะคะ เราก็ตามไปดู บอกว่านาทีที่ 37 37 ตึ๊ดๆๆ 37 37 อ๋อ อย่างนี้ตัวของวิดีโอนี้จริงๆเขาก็ ทำเหมือนแบบตัดมาให้เราแล้วว่า ถ้าคุณจะดู เรื่องนี้มันอยู่ที่นาทีที่เท่านี้นะ ซึ่งมันตรงกับสิ่งที่ AI บอกให้เรานะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำแบบแบ่งตอนๆแบบนี้มาให้เราในวิดีโอที่เราต้องการดูจริงๆ เราก็สามารถจะถาม AI ได้นะคะ แล้วก็ให้เขาระบุช่วงเวลาให้เราด้วย โอเค เมื่อกี้เราอยากรู้รายละเอียดแล้วเนาะ คราวนี้เราอยากรู้ว่าผู้บรรยายเนี่ยนะคะ คือใครคุณสัตยาเนี่ย เขาเป็นใครนะคะ เราก็สามารถจะถาม Copilot ได้นะคะว่า คือใคร คือใครคะ ถามเขาหน่อย ถ้าเราอยากรู้นะคะ ให้เขาแบบอธิบายเพิ่มเติม โอ้ เขาเป็นถึงประธาน เป็นประธานแล้วก็เป็น CEO ของ Microsoft นะคะ โอ้ ให้รายละเอียดมาเยอะมาก คือตัวนี้นะคะ มันจะไม่ได้ตอบแค่ใน วิดีโอ มันไม่ได้ให้ข้อมูลแค่ในวิดีโอที่เราถามเขานะคะ แต่ถ้าอันไหนถ้าเราอยากได้รายละเอียดที่เกี่ยวกับคลิปวิดีโอ เราก็อาจจะถามเขาว่าในคลิปวิดีโอเขาบอกว่ายังไง ให้รายละเอียดยังไง หรือสรุปประเด็นในวิดีโอนี้ให้หน่อย แต่พอเราถามว่าคุณสัตยาเนี่ยคือใครนะคะ เขาตอนนี้เขา ไปดึงจาก Copilot for Web มานะคะ ก็คือไปเหมือนดึง จากฐานข้อมูลที่เป็น Search Engine มาให้เรานะคะ อาจจะเอาฐานข้อมูลมาจาก Bing อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเว็บไซต์ต่างๆ ที่ให้ข้อมูลกับ คนนี้นะคะ ซึ่งเขาให้รายละเอียดมาเยอะมากๆ กำลังจะบอกว่ามันไม่ได้จบแค่ในตัววิดีโอ แต่ถ้าเราอยากถามต่อ หรืออยากให้เขาช่วยสรุป รายงานเป็นรายงานนะคะจากวิดีโอนี้เราก็สามารถให้เขาช่วยเขียนต่อ แล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมจากเว็บไซต์ได้นะคะอันนี้ข้อมูลเยอะมากๆนะเดี๋ยวลองคุยกับเขาต่อ ค่ะ เราถามต่อนะคะ จากวิดีโอนี้นะคะ เขาบอกไหมคะว่าผู้ฟังการบรรยายนี้เป็นใคร วิดีโอนี้การบรรยายโดยคุณสัตยานะคะทำงานที่ Microsoft ไม่ได้ระบุชัดเจน อ้าว ฉลาดด้วย ไม่ได้ระบุชัดเจนนะคะว่าผู้ฟังการบรรยายนี้เป็นใคร แต่โดยทั่วไปแล้วจะมีผู้เข้าร่วมหลากหลายวงการนะคะ อาจจะเป็นนักเทคโนโลยี นักพัฒนาเทคโนโลยี หรือผู้เชี่ยวชาญด้าน IT ผู้บริหารองค์กรมาฟัง คือเขาก็ให้ข้อมูลเราดีนะคะ เขาบอกว่าเขา ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็อาจจะฉันไม่รู้หรอกว่าเขา เป็นใคร เพราะในวิดีโอนี้ไม่ได้บอก แต่ว่าส่วนมากแล้วมีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ว่าปกติแล้วก็จะเป็นนักพัฒนาเทคโนโลยี นัก IT ผู้บริหารองค์กรที่จะมาฟังในการบรรยายนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆนะคะ ไม่เพียงแค่สรุปประเด็นในวิดีโอ เราอยากดูวิดีโอช่วงไหนเราก็ถามเขาได้ว่าประเด็นนี้ พูดอยู่ที่เวลาที่เท่าไหร่นะคะ ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและลดระยะเวลาในการทำงานสำหรับคนที่ใช้ Copilot ในการสรุปวิดีโอนะคะ